ไม่ฟังผู้หญิงเป็นใหญ่ในยุคปัจจุบันคือเรื่องของเฟมินิสต์บาปข้อที่ สี่สิบเจ็ด การดื้อดึงต่อสามี การที่ผู้หญิงดื้อดึงต่อสามีของนาง อันนี้เป็นบาปใหญ่นะบรรดาผู้หญิงฟังให้ดี เพราะมันเกี่ยวข้องกับการปกครองในสังคม เพราะการที่จะเกิดขึ้นในสังคมได้ตามรัฐศาสตร์อิสลามคือถือว่าเริ่มจากคำว่าครอบครัว ถ้าหากการปกครองจากที่เล็กๆ ปกครองไม่ได้ มันจะทำให้ส่งผลต่อการปกครองที่ใหญ่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้นะครับ บอกว่าอัรริจาลุกะวะมูนะอะลันนิซาอันนี้บอกถึงข้อเท็จจริงเลยว่าผู้ชายบรรดาชายหนุ่มนั้นมีพละกำลังมากกว่าผู้หญิง ใครพูด พระผู้เป็นเจ้า มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลผู้หญิง มีกำลังมากกว่าผู้หญิง มีหน้าที่จะต้องดูแลผู้หญิง ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับพวกเขาเหนือกับอีกบางคน เขาจะต้องใช้จ่ายทรัพย์สินของเขาให้กับพวกนาง หมายถึงอะไรครับ คนที่เป็นผู้ชายจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว แม้ว่าจะหาได้ไม่เยอะแต่จะต้องเลี้ยงดูนางด้วยกับทรัพย์สินที่มันฮาลาลต่อมาอายะดังกล่าวนี้และบรรดาผู้หญิงที่บรรดาผู้ชายกลัว กลัวในเรื่องการที่นางจะดื้อดึง ไม่ฟังผู้หญิงเป็นใหญ่ ในยุคปัจจุบันในเรื่องของความคิดเข้ามาในนักเรียนสามัญคือเรื่องของเฟมินิสต์การเชื่อว่าผู้หญิงนั้นมีความเป็นใหญ่ยังไงอ่ะผู้หญิงมีอิสระเหมือนผู้ชายเท่าเทียมกันทุกอย่างทั้งๆที่เท่ากันไหมในความเป็นจริงไม่เท่าครับ